สวัสดีครับ ผมคือโจ๊กเกอร์เน็ตวันนี้เราจะมาด่าไอคนสร้าง Minecraft เกมโง่ๆภาค2ในคลิปของ YouTube นะครับ คิดดูสิครับ นี่นะครับ ตามนั้นพวกไอโง่ๆสงสัยข้อมูลอะไรของเฮ้ยช่างแม่งแต่เหี้ยขี้เกียจพูด โอ้ย แล้วถามจริงน่ะทำเพื่ออะไร ทำเพื่อไม่อยากให้เล่น โอ้โห แล้วมันเกี่ยวอะไรกับศาสนา ผมอยากรู้ แล้วถ้าคุณเป็นคนฉลาด เห็นว่าพวกกูเป็นคนโง่ ก็มึงก็ปล่อยให้คนโง่ๆเล่นไปดิ มันไม่เกี่ยวอะไรกับคนฉลาดอย่างมึงนี่ จริงไหม เออ แหม แล้วมึงก็ฉลาดตายสัตว์ มึงเป็นใคร โอ้โห มึงเป็นใคร ถามหน่อย มึงเป็นใคร แล้วโพสต์มาด่า รู้ไหมคนสร้างมันเสียหายนะเว้ย มันไม่ใช่คนอื่นแล้ว คนสร้างมันเสียหาย คนสร้างเกม Minecraft มันเสียหาย เขาเอาไว้ให้สร้างสรรค์ มันไม่ใช่อะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่สร้างไว้เพื่อให้พวกมึงด่าเนี่ย แล้วถามจริง ใครชอบมึงบ้างเนี่ย เดี๋ยวกูจะหาคนชอบนี่แหละ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกูจะดู ไอ้สัตว์ สงสัยหน้าด้านพอดูเลยเนี่ยฮะ ไอ้เวน เดี๋ยวผมขอฟังดูให้จบแป๊บหนึ่งนะครับ ผมดูจบแล้วนะครับ ก็ขอนี้ก็จะมาบอกว่า ลูกมึงทำลูกของมึงอะ ลูกของมึงอะ ได้เล่น Minecraft ปะล่ะ ลูกอะ ลูกมึงเล่น Minecraft เหรอ ถึงมึงพูดโพสต์ด่าอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย กูละเกลียดพวกมึงจริงๆไอ้สัตว์ คนที่ชอบโพสต์ด่าเกมเนี่ย ฮะ ถึงจะไม่ค่อยได้เล่นก็ กูก็เคารพกับการทำของเกมอ่ะ เขาอุตส่าห์พยายามทำ หนึ่ง ได้ความสร้างสรรค์ สอง เผื่อว่า เผื่อจะสร้างบ้านอะไร เราก็สามารถกะระยะในการใช้บล็อกอะไรสร้างไปก่อนได้ แล้วสามนะ ความสุข ไม่ใช่ความถึกของพวกมึง ไม่ใช่ความโง่ของมึง กูยอมรับว่ากูโง่ก็ได้ กูก็ยังเล่น ทำไม มึงฉลาดแล้วมึง แล้วยังไงอะ ฉลาด มึงฉลาดไปหมดเหรอ ฮะ ไอ้ห่า คนฉลาด ฉลาดจริงๆ ถ้าคนอัดใน Minecraft 2 เนี่ย ไอ้ Minecraft เกมโง่2 เนี่ย กูอยากรู้มึงเป็นใคร เออ ไม่ด่าไหมครับ อย่าให้ออกภาค3นะคราวเนี้ยกูเอาจริงแน่ ระวังไว้เถอะ เดี๋ยวนะ ระวังไว้เถอะ เออ งั้นผมขอจบ คลิปแค่นี้ก่อน ไม่ไหวเหมือนกัน วิบเหมือนกัน <laughs> แค่นี้แหละ